สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ พบกับช่อง Max Society นะคะ
วันนี้เราก็อยู่ที่ไหนนะครับ
วันนี้เราก็อยู่ที่สวนน้ำ Aquaverse นะคะ ที่พัทยาค่ะ วันนี้มันก็มีคอนเสิร์ตพี่แบงค์
เจออะไรบ้างนะ
นี่ วันนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตนะคะ Wet and Wild นะคะ ได้บัตรฟรีมาจากทีมของบัตรไวเซอร์
และ
แล้วก็จิมบีมนะคะ เขาก็เป็นสปอนเซอร์ที่อยู่ในงานนี้เนาะ แล้วตอนนี้ค่ะ ก็ได้บัตรฟรีมาแล้ว เดี๋ยวกำลังรอเข้าไป
ใช่
มันเป็นยังไงคะงานพี่แบงค์
วันนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตนะครับในสวนน้ำนะครับเราจะมีเวทีในน้ำเลยเนาะซึ่งเคยมาครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยววันนี้จะมาลองอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ คืนนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับผม
ได้เลยข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเนาะเขาก็คือคอนเสิร์ตท่ามกลางสวนน้ำเลย ก็สามารถแบบ
ใช่
เล่นน้ำกันได้ฟินๆดูคอนเสิร์ตกันได้มันๆเลยจ้า
ไปเปียกกันได้เลยนะครับ
ติดตามดูกันให้จบคลิปนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
ไปครับผม ไปครับ วันนี้เรามีอะไรสนุกสนุกข้างในเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับผม
วันนี้เราก็ไม่ได้มาเที่ยวกันแค่สองคนนะคะ วันนี้เราก็มีแขกมาด้วยพี่แบงค์
ใช่ครับมีใครบ้างเอ่ย
เดี๋ยวขอต้อนรับแนะนำหน่อยค่ะนี่ชื่อน้องอะไรนะคะ
ยิ้มค่ะ
นี่โอ้โหดู outfit สุดๆอันนี้น้อง
น้องแยมค่ะ
แยมนะคะ อันนี้น้อง
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นแก๊งเรานะคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวไปลุยกันเย็นนี้ไป
วันนี้เรารู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้มาเจอกับทุกคนนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ทัวร์มาเกือบเดือนนะคะ ทุกคนน่ารักมากส่งเสียงดังๆให้ตัวเองหนึ่งที เอาล่ะทุกคนหาที่หาทางถ้าเราเห็นกล้องแปลว่ากล้องเห็นเรานะคะ บอกไม้บอกมือกันได้เลยนะคะ พยายามจะสั่งให้ใจไม่ไหวหวั่น ในตอนที่เราได้พบเจอกันอีกครั้ง เรา พยายามจะฝืนไม่ให้น้ำตา ในเวลาที่เธอเข้ามาทักทาย ว่าฉันนั้นเป็นอย่างไร สบายดีใช่ไหม เธออยากรู้แค่นี้ก็ถามบ่อยๆว่าฉันตอบ
ยังไหวกันอยู่ไหม
แก้วละ100มีโปรไหมคะ เป็นยังไงนะคะ
เดี๋ยวนะ
ดีๆรักกันดีๆเขาเป็นใครวะช่วยบอกทีดิเขาเข้ามาแค่สองสามทีนี่เอาเธอเป็นละดี
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
มันยังไงล่ะคะ
อะไรนะน้องไง
หมอก็ทำอะไรบ้าง
อ๋อบอกไปลื่นล้มมา ล้างน้ำเกลือแล้วก็ทาวาสลีน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจะเล่นน้ำต่อแต่ตอนล้มอ่ะ แว่นร่วงแว่นนี่ไง แล้วไม่มีใครเก็บด้วยต้องกลับมาเอา
โ
โถ
ไม่มีใครเก็บ
แล้วอยู่ฟังเพลงไทยรู้เรื่องไหม
สู้ยังไง
สู้อยู่
แหมครับ แก่นไหมฮะ
ยาอ่อนเดี๋ยวหาย
มีไหม
ล้างอ่ะ
มี ขอนแก่นเขาบอกว่าสาวสวย ใช่ไหม สาวเด็กมาก เด็กไหม
คงไม่สายตาเพียงแค่เธอนั้นมองมาปลอดภัย โอ้ ได้อยู่ไกล สักเท่าไหร่ เป็นยังไงกันบ้างอ่ะตอนเนี้ย
ขอเสียงคนที่ยังไม่เมาหน่อยสิคะ ขอเสียงคนที่พร้อมจะเมาหน่อยสิคะ เลยมีเรื่องอยากจะถามที่นี่สักนิดหนึ่ง ไม่รู้ว่าเขาจะตอบเราได้หรือเปล่าด้วย คนจนมีสิทธิ์ไหม คนมีสิทธิ์ไหม พี่สาวก็เต้นแรงกันไปค่ะ ตอนแรกคิดว่าช่วงนี้เราเศร้า ที่ไหนได้คุณติดเหล้าอิสระ เพลงของไปเป็นเพลงของจ้ามีโอกาสได้ featuring กับพี่กอล์ฟ Fucking Hero ในโปรเจกต์จุ๊บไทยแลนด์ขอเสียงวัยรุ่นคอแห้งหน่อยสิครับ
ทุกคนพูดตามนะ
ค่ะ
จะลงน้ำจะ
ฮัลโหล อ๋อไม่แพงโอเคจ้ะ
อยากเห็นทุกคนกระโดดได้ไหมได้ Ready?
ฉันจะทำ
พ่อแม่ฉัน ว่าหลานฉันจะเป็นคนดี ว่าไง ส่งเสียงให้กับตัวเองดังๆสักหนึ่งที และส่งเสียงให้กับ Wet and Wild ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่สละเวลา ขอบคุณที่ให้เกียรติพวกเรา ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ สุดท้ายแล้วพี่ๆพัทยา สุดท้ายจริงๆแล้ว แรงพี่มีเหลืออยู่เท่าไหร่ น้องๆไททศมิตรขอกลับบ้านหมดเลย มีอยู่เท่าไหร่ใส่มาให้หมดแม็กเลยโอเคไหม ขอดูพลังของชาวพัทยา